เวลาที่คิดถึงเมนูผัดซอสพริกไทยดำนะครับ หลายคนจะคิดถึงปลาปูกุ้งนะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีอาหารสำเร็จรูป นั่นก็คือทูน่ากระป๋องนั่นเองครับ เมนูในวันนี้ง่ายๆ แต่เต็มไปด้วยรสชาติที่ดีนะครับ เราจะทำทูน่าผัดพริกไทยดำครับ ซอยในส่วนของหอมใหญ่พริกหวานสีแดงแล้วก็ต้นหอมเตรียมไว้นะครับสำหรับทูน่าสูตรนี้เราก็ใช้หนึ่งกระป๋องนะครับใช้แบบที่เป็นชิ้นก็ได้เดี๋ยวเวลาที่เราผัดมันจะแตกออกเล็กน้อยมีชิ้นใหญ่บ้างชิ้นเล็กบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็จะกรองน้ำเตรียมไว้เลยนะครับในส่วนของซอสปรุงรสเนี่ยสูตรนี้ง่ายๆเลยครับเราก็จะมีตัวซีอิ๊วขาวตัวซอสหอยนางรมนะครับมีน้ำตาลเล็กน้อยแล้วก็น้ำสะอาดตวงไว้ได้เลยครับเพื่อความสะดวกครับ นอกจากเครื่องปรุงรสต่างๆแล้วนะครับส่วนประกอบที่สำคัญขาดไม่ได้ในเมนูนี้นั่นก็คือพริกไทยดำครับคนใช้พริกไทยดำคุณภาพของไร่ทิพย์นะครับเข้ามาในขวดที่เราสามารถบิดแล้วก็บดให้ป่นๆได้นะครับแต่วันนี้เราจะใช้เป็นเม็ดครับเราจะใช้ทั้งหมดสองช้อนชานะครับใส่ลงไปในครกเลยครับเราจะเริ่มบดให้หยาบๆก่อนนะครับแล้วเราก็ตักออกมาครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่าเรายังต้องการให้มันมีเม็ดพริกไทยเวลาที่เราเคี้ยวตัวอาหารของเรานะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะใส่รากผักชีใส่กระเทียมไทยลงไปใส่เกลือลงไปเล็กน้อยแล้วก็บดให้ละเอียดขึ้นครับ เครื่องทั้งหมดของเราพร้อมแล้วนะครับผัดแป๊บเดียวก็เสร็จครับอย่าลืมเตรียมข้าวต้มไว้ด้วยนะครับ ซอสกระจายทั่วดีแล้วนะครับใส่ต้นหอมซอยครับ แล้วก็ปิดความร้อนตักใส่จานได้เลยครับ โรยต้นหอมอีกเล็กน้อยก็สวยงามพร้อมรับประทานแล้วนะครับนอกจากทูน่านะครับเพื่อนๆสามารถลองปรับตัวเนื้อสัตว์นะครับจะเป็นหมูสับจะเป็นไก่บดนะครับก็เข้ากันได้ดีครับได้รสชาติของซอสพริกไทยดำแบบร้านอาหารหรูๆเลยนะครับสูตรนี้ทานกับข้าวสวยก็อร่อยแต่สำหรับผลนะครับข้าวต้มเข้ากันได้ดีทีเดียวครับ